สวัสดีครับอยู่กับนายเท่กุดันทุ่มได Channel ครับยูทูบที่เกี่ยวกับจักรกลการเกษตร เดี๋ยวพาพี่น้องมาอุดเบรกครับวันนี้ สังเกตนะครับนี่ พอหลังอุดไปแล้วครับอุดไปแล้ว อุดไปหนึ่งล้อแล้วครับ นี่ครับ อันนี้เป็นรอยจอดรอยเดิมครับนี่ เคลื่อนรถเบิ้งแล้วก็ เศร้าหน่อยนะครับนี่อุดสามทาง สามทางตัวนี้ครับนี่ ตะปูเกลียว สอดเข้ามาทางครับ ตรงสามทางครับ ด้านหลังหนึ่งล้อ เป็น ล้อหลังซ้าย ตัวนี้ พูดแล้วเพื่อเบิ้งตัวนี้ครับพี่น้องเอาอีกแล้วครับ ปกติผม เคยพูดแต่ล้อหลังครับแต่ว่าล้อหน้านี่ ครับไหลเยิ้มเลย ล้อหน้าบ่เคยครับ ก็เหลือไว้อยู่ประมาณ100 กว่าตันครับผม100 กว่าตัน แต่บรรทุกกับพกล้อครับผม ก็สิตกคันละ7-8 เที่ยวอยู่แล้วครับ แต่ว่ามันใส่สูงบ่ได้ติดสายไฟ เดี๋ยวสิพาพี่น้องมาอุดเบิ่งแล้วก็ลองบรรทุกเบิ่ง มันสิดึงบ่ มันสิดึงไปข้าง มันสิดึงแห้งบ่เนาะ ครับ มันแตกข้างเดียวทั้งสองหล่อเลย แล้วก็ล้อหน้า ล้องาเป็นด้วยกันครับ ปกติทำแต่ล้อหลังครับล้อหน้าไม่เคย <laughs> เอา ก่อนอื่นเนี่ยมาดับหัวก่อน จะเฮ็ดไง ดับหัวออกก่อน เดี๋ยวต้องใส่สองมือครับ เพราะว่าแต่ค่อนข้างหนักเพราะของไหลอยู่เนี่ยนะรถอ่ะโอเคครับผม4ครับเลย14ไปหาหมอ นี่ครับดูจุดมันจุดนี้นะครับ อันนี้ก็มาจาก หมอลมก็ส่งแยกมา ทางหนากับสายนี่คนละสายกับขางกัน กลับมาเข้าล้อ มาเข้าปั๊ม ตัวมันหัวกับลูกยางครับลูกยางในปั๊มมันหัว ที่ว่ามันขาดครับ ปกติก็ต้อง มีคีมล็อกครับ แต่ว่าตัวนี้ต้อง เฮ็ดแบบเร่งด่วน เป็นครับ ไม่เคยรู้จักเถื่อให้รอนาน เบอร์17ล็อกคันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ เอาตะปูเกลียวนะครับเสียบเข้ามาทางครับ อาศัยนี่ครับมีตัวบานมันบานหัวมันนี่ เสียบมันอยู่ เฮียเนี่ยบ่เป็นหยัง ครับ แบบนี้ครับ การกลับเข้าไป ที่ว่าผมใส่พี่ขัง ก็ลองขังไหมครับ ทางนี้น่าจะดีกว่า เพราะว่ามันทางน้ำมันมา แม่นๆครับ ต้องอัดทางน้ำมันมา ยี่ คือบอกครับลืม อัดทางน้ำมันมาครับเสียบกลับขึ้นมาทางการกับพื้นเลยครับ คิดว่าอยู่ตึงๆมือแล้วครับตรงนั้นแห้งเดี๋ยว หัวแปบบัน มันก็สี เหยียบเบรกย่ำเบรกลองเบิ่งครับมันยังหัวบ่ โอเคครับผมเดี๋ยวเคลื่อนรถจังหน่อยก่อนให้มัน ให้มองมันแห้งๆอยู่ทางหลังยังสีหูบ่หัวบ่หัวเนาะ ครับเดี๋ยวลองเบิ่งครับ ตัดเครื่องเบรกดูมันรถบ่ รู้สึกว่าสิเฟืองยังจะได้วุด มุดบ่ได้ครับ นี่ลมขึ้นสักหน่อยมีลมค้างอยู่ นะครับ เบรกกระตึง ตึงขึ้นกว่าเก่าครับสูงขึ้นกว่าเก่า เพราะว่าคันมันหัวอาการมันก็คือเบรกมันเลิก เริ่มเลิกแล้วก็ มีน้ำมันไหลออก ได้อยู่ดอก เจอน้ำมันครับ
อิหยังก็อยู่
มาเบิ่งครับ ไหลบ่ปิดลืมปิดอันนี้ เปล่าครับทีมงานถ่ายกินเขา <laughs> ไม่มีครับไม่มีแล้ว ว่าไรล่ะปกติมันสิย่อยตบๆเลยครับ หยดติ้งๆเลยครับ ไม่มีไม่มี ดูแล้วหลัง ตาย อยู่ดอกแล้วครับอ่ะโอเคครับผมผ่าน นี่ว่า กระชีมีดึงเนี่ยจังหน่อย รถหนักกระบอกปันไดครับ ว่าค่อยเรียนเอาเรียนโมเร็ว ใส่บัวไหลครับ10 กว่าตัน 12 13 ตันครับสายไฟมันต่ำ เอ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าครับขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ